สวัสดีครับ ผมแฟรงค์จากบ้านต้นไม้แม่ทองหล่อครับ วันนี้พามาชมต้นมะริดที่ปลูกไว้ในบ้านครับ อายุประมาณ 4 ปี นะครับ 3 ปีครึ่งถึง 4 ปีได้นะครับ ก็ ต้นก็สูงไล่เลี่ยกัน เพราะว่าทางสวนเรารดน้ำทุกวันนะครับ รดน้ำสม่ำเสมอนี่ สูงมากนะครับ มีการตัดแต่งกิ่งไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัดแต่งเยอะเพราะว่าไม้มะริดเนี่ยเป็นไม้ป่าที่ฟอร์มสวยอยู่แล้วนะครับ ผลทานได้ นะครับ แล้วก็เนื้อไม้ก็สวยนะครับ ไม้แข็ง ร่มรื่นมากเลยครับ ตอนนี้ก็คือรอผลผลิตด้วยครับว่าเมื่อไหร่จะออกลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าออกลูกเมื่อไหร่จะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือมะริดรุ่นเล็กสุดที่เราขายนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับ สูง 10-15 เซนครับ ตอนนี้ก็คือทรงอะไรใช้ได้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปลงดินได้เลยครับ กับอีกไซส์หนึ่งก็คือไซส์รุ่นปีกว่านะครับ ทรงสวยมากนะครับ ก็รุ่นนี้จะขายอยู่ที่800 บาทต่อต้นนะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 1,000 บาทนะครับ แต่รุ่นนี้อาจจะต้องมารับเองถึงสวนนิดนึง เพราะว่า สูงมากส่งไม่ได้นะครับ